ฮัลโหล โหลโหลโหลอยู่นะ
ได้ยิน
มัน
ได้ยินแล้วไหมเนี่ย
มันไม่ได้ติดอ่ะมันไม่ติด
อะไรคืออะไรจริง
เอาติดแล้วติดแล้วติดแล้ว แต่แค่มันกระตุก สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับคุณนายภุูมินั่นเอง วันนี้ผมก็เป็นวันว่างๆ
นาย
ฮะ
นาย
ฮะ
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน ตอนนี้ก็เป็นพวกวันว่างๆ
ได้ยินไหม
เราก็จะมา cast เกม Minecraft นั่นเอง ก็อยู่กับคุณนาย นายอะไร นายอะไร อยู่กับคุณนายอะไร ชื่อบอกชื่อสิ อยู่กับคุณนายปอนนั่นเองครับ ทำไม่พูดอ่ะ
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน ตอนนี้ผมก็แบบ วันว่างๆ เซิร์ฟมาจะมาบอกเซิร์ฟ IP นั่นเองนะครับ เราจะมาทำให้คุณปอนได้เงินเยอะๆ คุณปอนครับ เข้าไปในนั้นครับ คุณปอน เข้ามาในนี้ครับ
โอเคครับโอเค
เข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะมีเงินตกลงมาประมาณร้อยล้านบาทนั่นเอง เดี๋ยวหาไข่ก่อน อ่ะ ไปแล้วเงินร้อยล้านบาท หลงไป
ตังไม่ได้สักบาท
อ้าว เอ็น พี ซี ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ครับแต่ไม่ได้เลย
อ่ะ งั้นเปลี่ยนใหม่เป็นแกะ แกะ แกะน่าจะได้ เอาหมา
ได้
ลงไป ตอนนี้คนก็เล่นกัน
แต่คุณบอกเสกไข่ไม่ได้
มันมันเสกได้แต่หมา มันเสกได้แต่หมา มันหล่นไปแล้วนะครับ พอยังครับ พอยัง โอ้ ค้างเลย โอ้โห โอ้โห ลงไปเก็บมัน
ขอไข่
เดี๋ยวดิ โอ้ย กระตุกค้าง ลงไปซะ ลงไป ลง ฆ่า ฆ่ามาดิ อ่ะ ไข่
ขอไข่หนะครับขอไข่หน่อย
เอาไปครับ อยู่ข้างหลังครับ
ไข่แกะก็ได้ครับ
อ่ะ อยู่ข้างหลังครับเนี่ย ไปสปราวกันเลยนะครับ ไปสปราว สปราวก็เป็นแบบนี้นั่นเอง เออ โอ้ย โอ้ย ค้างเลย โอ้ โอ้ โดนตรงไป แม่ไปรับพ่อ แม่ไปรับพ่อ ไม่รู้ กินตั้งแต่เช้าแล้วตา แต่เล่นอยู่ข้างบน
นายทีพีมาแล้วไข่
อยู่กับจาง
ทีพีมาเอาไข่ซอมบี้มา
ไปใต้เหรอ ครับ มาเริ่มต่อ โอ้ค้าง
รู้ว่าพ่อกินข้าวหรือยัง กูบ่กินแค่ส้มตำ
โอเคครับ ขออภัยที่ตัดไปตัดคลิปไป skip skip ไปนั่นเองครับตะกี้มีญาญาติเข้ามานั่นเอง โอ้โอ้โอ้ shit เป็นวันว่างๆของพวกเรา คุณปอนครับฆ่าท่านทีครับคุณปอน คุณปอนครับฆ่าท่านทีครับคุณปอน
อะไรครับ
เอ็น พี ซี ครับ มันเข้าไปในบ้านแล้วครับ อยู่ในด้านครับ มันมี เอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค ผมไม่ได้เป็นพวกสตาฟหรืออะไรนั่นเองครับ ผมเป็น
ตกแล้ว
ผมเป็นพวก ผมเติมเอาตั้งแต่ตอนนั้นเขาเป็นอะไร วันเฉลิมฉลองนั่นเอง เติมห้าสิบทูได้ห้าสิบวัน ผมก็รีบเติมจัดเลย จัดเต็มไปหนึ่งที คุณปอนครับ ที่นี่เขาผมให้
ผมตายครับ
เขาเขาไม่ให้วาง ที เอ็น ที ใช่ไหมครับ แต่เราทำอย่างนี้แต่เขาแต่เขาแต่ผมทำอย่างนี้ได้ครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ แล้วก็สวิตช์เอ่อคันโยกคันโยก
รอผมก่อนครับ ผมตายครับ
เป็นไรครับ
พอเล่นกระโดดล็อกไปหน่อยกระโดดตายเลย
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำ ที เอ็น ที หล่นให้ดู โอ้ พระเจ้า คุณปอนไหนลองคุณปอนลองหล่นไปตรงนี้
ตาย
แล้วมันตายไหม
ตายอีกแล้วครับคุณ
อาทีพีมาหาผมมา อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปวางหล่นเอา ที เอ็น ที หล่นลงมานั่นเองครับ
สปาวใครเนี่ย
ไม่รู้ครับ
แกะไปหมด
โอเค เดี๋ยวผมจะเอา ที เอ็น ที หล่นลงไป หล่นลงไปแล้วครับ ตายไหมครับ
ไม่เป็นไรเลยครับ
มันแค่บึ้ม แล้วก็กระเด็นแค่นั้นครับ คุณอยากได้ตังค์ คุณอยากได้ตังค์ คุณรออยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะเอาไข่ใส่ คุณรออยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมเอาพวกสัตว์ใส่
คุณรถสะพานคุณออกจากตรงนี้ดิ
ฮะ
ออกจากคุณออกจากตรงนี้
ครับ เดี๋ยวเลี้ยวหาอยู่ที่ไม่ถูก มีคนแต่งสามารถแต่งงานได้ด้วย M A R R Y แต่งงานกับใครหรือทำเครื่องจักรเลยดีกว่า
คุณครับทำไมซอมบี้มันไม่เกิดอะ
มันไม่เกิดอยู่แล้วครับ เขาปรับไปแล้วนั้นอะไรอะ
เสกมาแล้วไม่มีตัวอะไรโผล่
ไม่มีไม่มีอะไรเกิด ทำไงวะ ไม่รู้ ลองทำดู เล่นไม่เล่นไม่เล่น คุณบอลครับ จบรายการยังครับ
ครับจบ